ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ส่วนความคืบหน้าหลังมีเหตุเพลิงไหม้ที่ม่อนแจ่มนะครับที่เชียงใหม่ปรากฏว่า บ้านพักคนงานบ้างรถหลายคันบ้างก็โดนเพลิงไหม้เสียหายไปหลายจุดด้วยกันคำถามก็คือว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาล้อมคอกครับคือมันไม่ได้เกิดเหตุจากการนั่งกินหมูกระทะแต่อย่างใดนะแต่ว่าเขาล้อมคอกไปในหลายจุดด้วยกันมีข้อห้ามที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นมันเข้มงวดขนาดไหนติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
ไฟที่โหมไหม้ลุกท่วมบ้านพักคนงานรีสอร์ทชื่อดังบนดอยม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ด้วยสภาพพื้นที่ที่มีลมแรงประกอบกับเป็นบ้านไม้จึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเพียงไม่กี่นาทีเพลิงเผาบ้านวอดทั้งหลังเสียหายนับล้านบาทสาเหตุคาดเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
ตรงนี้เป็นที่พักคนงานเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เหตุมันเกิดยังไงอะคะ
มัน น่าจะเกิดกับไอ้ไฟฟ้าครับ
ค่ะ
ครับผม พอไหม้จากหัวเตียงมาหัวเตียงมันจะมีปลั๊กไฟอยู่ด้วยฮะ
อืม
ก็มีออมสินเสียหาย20,000กว่าแล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
มีรถนักท่องเที่ยวเสียหายไหม
มีเสียหาย2คันมอเตอร์ไซค์คันไม่แน่ใจครับ
ค่ะ อืม
แม้ในจุดเกิดเหตุห่างจากจุดพักนักท่องเที่ยวที่แห่ขึ้นดอยมารับลมหนาวแรกของปีแต่ทว่าใกล้จุดจอดรถเพลิงขยายวงกว้างเผารถนักท่องเที่ยวเสียหายกว่า3คัน ขณะที่เจ้าของรีสอร์ทพร้อมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
พอได้ยินเสียงเขาบอกว่าไฟไหม้ให้มาเลื่อนรถเนี่ยค่ะ ก็เลยรีบ ให้แฟนวิ่งขึ้นมาไหม้รถหมดเลย
ใช่ถ้าผมไม่ตัดสินใจเข้าไป เอารถออกมาก็คงไหม้ทั้งคันละ มันแนวโน้มสูงอยู่แล้วว่าต้องไหม้แน่นอน
ดอยม่อนแจ่มเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมยอดจองห้องพักเต็มยาวข้ามปีกิจกรรมอาหารยอดฮิตคือหมูกระทะล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งล้อมคอกป้องกันเหตุไฟไหม้ออกมาตรการเด็ดขาดห้ามนำเตาหมูกระทะเข้าเต็นท์และบ้านพักทุกกรณีและกำหนดเวลาให้บริการหมูกระทะและเตาย่างทุกประเภทไม่เกิน3 ทุ่ม แม้ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้จากสาเหตุเหล่านี้ก็ตามเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะขึ้นดอยมาสัมผัสอากาศหนาวอีกจำนวนมาก จากข้อมูลเชิงลึกระบุว่ารีสอร์ทที่ถูกไฟไหม้แห่งนี้เป็นหนึ่งใน30รีสอร์ทที่ถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้สั่งให้รื้อถอนเหตุรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ริมแต่ขณะนี้ยังพบว่ามีการเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวตามปกติ เช่นเดียวกับอีกหลายรีสอร์ทที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีที่ล่าสุดยังพบเปิดให้บริการตามปกติเช่นกันและมีนักท่องเที่ยวเข้าพักเต็มดอยม่อนแจ่ม อัญชุลีศิลปนวกุลข่าวช่องวันรายงาน
เข้มขึ้นเพื่อความปลอดภัยนะครับขอบคุณพี่นุชอัญชุลีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ